ครับผมสวัสดีครับผม THE TOYS ครับผมหายไปทำเพลงมานี่แหละครับก็ได้เพลงนี้ออกมาครับชื่อเพลงอาหมวยหายครับผม
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้
อาหมวยหายไปไหน ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าถ้ารู้ก็จะไม่มีเพลงนี้ขึ้นมาแน่นอนครับ
ตาเล็กกำลังดี
น่าจะ ภาคเหนือนะอาหมวยเป็นคนจีนที่เชียงใหม่ ก็ inspire น่าจะมาจากเสียงระฆังครับตอนนั้นมีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดจีนๆหน่อยอะไรเงี้ยเอาเสียงระฆังนั้นอะมา mix กับ beat ที่มันออกแบบว่าฮิปฮอปหน่อยอะไรเงี้ยดิสโก้หน่อยมีผสมผสมไปเรื่อยๆครับ
คนน่ารัก
สเปคอาหมวยจริงๆคือใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหมวยก็ได้แต่สเปค น่าจะต้องฟังเพลงอาหมวยหายครับอันนี้สเปค ก็คงต้องเป็นร้านอาหารจีนครับผมที่แบบ อาหมวยน่าจะชอบกินพวกติ่มซำอะไรเงี้ยติ่มซำซาลาเปาเลี้ยงซาลาเปาอาหมวยครับ
ก็เธอเป็นอาหมวย
อาหมวยจะอยู่ในใจเรา ก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่ ฟังเพลงอาหมวยหายนะครับถ้าชอบก็ ดีใจครับขอบคุณมากครับก็ขอให้แฟนๆชาวJOOXทุกคนนะครับมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปนะครับผมนี่ก็รักษาตัวเองครับผมมีความสุขมาก
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้ห้ามใจไว้ไม่อยู่ ยังไงก็เป็นอาหมวย baby.